จะเห็นว่าย้ำยิ้มผิดปกติ <laughs> ไม่ใช่เป็นโรคจิตนะ <laughs> ใครกล่าวหาว่าทนายโชคเป็นโรคจิต <laughs> แล้วอย่ามาบอกว่าผมเป็นโรคจิตนะ ถ้าเป็นโรคจิตนี่ งับคนนะวิ่งงับคนนะจะบอกให้ วันนี้ก่อนจะไปเก็บเห็ดเนาะเราต้องหาเห็ด เต็มที่นะครับ สถานการณ์ที่ไหนเราไปหมด <laughs> กลายเป็นนักล่าเห็ดแล้วนะหาความสำราญให้ตัวเอง แต่วันนี้ได้รับข่าวดีเนาะดูคลิปของทนายโชคแต่ก่อนนั้นก็ได้แชทคุยกันแล้วแหละว่า ก็มีการพูดถึงนะ ส่วนเขาจะไปว่าอะไรก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่เขาอะนะเพราะว่าเขาก็ชอบฝากถึงทนายเกษียณอยู่นะ <laughs> ก็ว่า ก็เลยถามเขาว่าทำไมไม่ได้ฟ้องเมื่อวานนี้ฟ้องไม่ฟ้องนี่ก็คือเราก็ เคารพการตัดสินใจเนาะ แต่ทีนี้มี FC จำนวนไม่น้อยเลยนะเม้นมาแล้วก็ไม่ใช่เม้นมาแชทมานะแชทมาก็เลยมีปัญหาว่าเอาก็อยากถามก็ส่งแชทไปให้ดูว่าคนอื่นเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ มีการเอาแชทที่เขาไปทักในห้องแชทของฝ่ายตรงข้ามให้เขาดูด้วยว่าต่อไปอย่าทำซึ่งเขาใหม่เนาะทนายโชคก็ใหม่ ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าผมฟ้องอยู่พี่ตัดสินใจแล้วแหละเพราะว่าเขาฟังต่อเนื่องกันมาสองอันเนาะ <laughs> คือ ถ้าเป็นการคือเราเตือนนี่เราเตือนว่าให้ลบคลิปซ่อนคลิปเขาก็เหมือนกับว่าเราไปขู่เขานะเราบอกก็เหมือนกับยังไงอ่ะ <laughs> แทนที่จะบอกว่าเป็นบุญเป็นคุณไม่ทะเลาะกันก็ไปเหมือนท้าทายอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ผมเนี่ยมันเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะแต่โอ้ไปดูคลิปทนายโชคเช้านี้ก็ได้ระบายความเจ็บช้ำน้ำใจกลืนเลือดกลืนเนื้อมันพอสมควรนะ <coughs> ก็ตกลงนะว่าฟ้องเขาก็บอกแล้วฟ้องส่วนเป็นข่าวดีไม่ใช่ว่าผมเป็นโรค <coughs> เขาเรียกว่าเป็นโรคจิตเป็นโรคอะไรนะไม่ใช่ ก็ทำไมอยากให้ฟ้องกันเอาก็เขาละเมิดเราเราไม่ทำเขาว่าเราโง่เด้ใช่ไหมฉะนั้นทำเนี่ยถูกแล้วในความคิดผมนะผมในฐานะที่ปรึกษาเราไม่รู้แต่ต่อไปเนี่ยคือผมเองก็ต้องไปหัดว่าความแล้วตอนนี้เพราะไม่ได้ว่าความมาหลายปีแล้ว แต่ใบอนุญาตต่อตลอดชีพก็คงทำได้ แต่คืออะไรก็ตามนะ ผมนี่ชอบเชื่อมือตัวเองนะต้องกลับมาขึ้นศาลตอนนี้แหละคือ <laughs> จะกลับไปใส่เสื้อคลุยลุยอีกแล้วนะเพราะว่า <coughs> มีละ ผมจะว่าความก็ต่อเมื่อคนที่เป็นคู่ความนี่เป็นทนายเขาขึ้นเองไม่ได้ เราต้องช่วยกันในการขึ้นนะเพราะว่าส่วนมากก็8 บาทแค่นั้นแหละไม่ถึง9 บาทนะก็มันจะได้ ค่าใช้จ่ายน้องก็จะลดลงด้วย ก็ส่วนอีกอันหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากเอาไม้แหย่ขี้เขาบอกว่าใครเนาะไม่รู้แต่ผมนี่ สุภาษิตของผมนะ ใส่ถุงพลาสติกสวมใส่รองเท้าแล้วเตะแม่งเลย <laughs> ใส่คอมแบทด้วยนะ ไม่รู้แล้วแต่เขานะผมนี่ไม่ว่าอะไรเพียงแต่ถ้าเป็นผมก็ไม่เหลือนะเพราะอะไรฟ้องคนเนี่ยมันไม่ได้ยากคือฟ้องคนเนี่ยมันไม่ได้ลำบากตัวเองนะ เอาอย่างมากก็เสียค่าหมายแค่นั้นเองส่วนคนที่ยากคือคนที่มาขึ้นศาลถ้าไม่ทำมันก็เหมือนนั่นแหละกูมึงเจอกูไหมเอากูไหมไฟกูไหมตลอดใช่ไหม มีโอกาสยากมากนะที่เขาจะมาให้เราฟ้องได้เนี่ยเดินก็เอารถมาเหยียบหน้าบ้านเรานี่มันยาก จะล่อยังไงมันก็ไม่มามันมาแล้วปล่อยมันไปนี่ผมยังอิจฉาผมยังเสียดายอยู่นะแต่ไม่เป็นไร3 เดือนนะตัดสินใจใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ก็ดีใจนะที่มีคนที่2แล้ว ใน5คนนี่ที่กาหัวไว้เนี่ยก็ไล่ไล่ไปนะเหลืออีก3คนแต่ปกติมันเข้ามา3แล้วเหลือแค่2นะอีกคนหนึ่งนะแม้ไม่ได้ ไฟกับทนายโชคโดยตรงๆแต่ก็มีคดีซึ่งทนายโชคสามารถรับว่าความให้ดู ได้อยู่ก็แล้วแต่โจทย์นะตัวนั้นซึ่งต้องอาศัยคนอื่นแต่คนนี้นี่ไม่ต้องอาศัยใครทนายโชคลุยเองทนายอุทัยเป็นคนว่าความนะ <laughs> ใบอนุญาตผมตลอดชีพไม่ต้องห่วงนะครับ
ทนายอุทัยพยายามจะบอกว่าอย่ามองว่าผมโรคจิตนะชอบฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้แต่พอฟังพูดถึงช่วงหนึ่งทั้งเสียงหัวเราะทั้งการบอกอุ้ย มีคนหนึ่งทนายโชคบอกว่าไม่อยากจะเอาไม้ไปแหย่ขี้แต่ถ้าเป็นผมนะผมใส่ถุงพลาสติกเอาคอมแบทเตะแม่งเลยอะไรอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ยดิฉันว่าออกจะจิตจิตอยู่นะคะ ออกจะจิตจิตอยู่นะคะดูแล้วเหมือนกับดูมีความสุขที่ได้ฟ้องมีความสุขที่ จะได้กลับมาสวมครุยว่าความนั่นแปลว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สวมครุยไม่ได้ว่าความเพราะไม่มีใครจ้างหรือเปล่าคะ ตอนนี้คิด8 บาทได้สวมครุยว่าความมีความดูมีความสุขมากหัวเราะอย่างโอ้โหลั่นเหมือนเด็กได้เล่นได้ของเล่นถูกใจ มันก็แปลกๆนะคะมันก็แปลกๆ พอทนายโชคจะไม่ฟ้องเนี่ยตัวเองบอกโอ้ยเหมือนกลืนเลือดมันเจ็บช้ำน้ำใจมากที่เขาจะไม่ฟ้อง ก็แปลกคุณก็เป็นทนายถ้าคุณเจ็บช้ำน้ำใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ก่อนทำไมคุณไม่ฟ้องเองหรือคุณร่างคำฟ้องไม่เป็นแล้ว ตอนนี้คุณจะรอแต่ว่าขึ้นไปถามแต่ให้คนที่จะต้องร่างต้องเตรียมคดีทุกอย่างก็คือทนายโชคใช่ไหม คุณแค่ขึ้นไปเป็นหุ่นเชิดเท่านั้นเองแต่คุณเหมือนกับได้ชื่อได้หน้าอุ้ยได้ ดูคุณมีความสุขอะว่าที่จะได้ขึ้นว่าความแปลว่าโหยหามามากแต่ไม่มีใครจ้างหรือเปล่าคะ งวดนี้คิดค่าจ้าง8 บาทแน่ มีการลดราคาตัดหน้าทนายสมเกียรติด้วยนะน่ะโอ้โห มีอย่างนี้อีก ก็ ดิฉันมองว่ามันแปลกๆเนาะพอตั้งแต่ทนายโชคเข้ามาเหมือนคุณ พยายามล่อหลอกให้เขาเข้ามาเพราะรู้ว่าเขาคุมสติอะไรไม่ค่อยได้วุฒิภาวะไม่มากพอที่จะมาเล่นโซเชียลแล้วก็จะทำให้ รับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้เลยอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะต้องร่างฟ้องกันและร่างฟ้องไวคุณเลยลากเขาเข้ามาให้เข้ามาร่างฟ้องอะไรอย่างนี้ให้แล้วพวกคุณก็ได้สนุกสนานกันได้กลับมาสวมครุยอีกทีหนึ่งเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ แผนการจริงๆมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะที่เอาทนายโชคเข้ามาเพราะตอนนี้ดูทนายอุทัยมีความสุขมากเลยนะคะที่จะมีการฟ้องกันนะถึงกับบอกว่าคือเตรียมไว้5 คนจะต้องเอาให้ได้ตอนนี้ได้มาแล้ว3 คน คนที่3ในทนายโชคยังไม่ฟ้องแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสที่จะตัดสินใจได้อีกยังมีโอกาสอีก3 เดือนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ทนายโชคบอกไม่ฟ้องก็ปรากฏว่าคุณก็เอาที่ FC เนี่ยเข้ามาเม้นให้คุณเนี่ยไปให้ทนายโชคดูนั่นก็คือ FC อยากให้ฟ้องแล้วทุกคนก็เลยทำตามที่ FC ต้องการ FC บงการว่าอย่าทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้พวกคุณก็จะเชื่อฟัง FC หมด ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า FC ยุให้ฟ้องกัน คุณไม่คิดค่าทนายแต่คุณอาจจะได้ ตบรางวัลจาก FC หรือเปล่าอันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะเพราะปกติคุณที่เป็นคนทำอะไรไม่ฟรีอยู่แล้วจะไปหาชัยพลทีก็ต้องรอค่าน้ำมันอะไรอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยดูคุณเหมือนมีความสุขยิ่งทนายโชคฟ้องคนนู้นคนนี้ได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้คุณได้รับการตบรางวัลจาก FC มากขึ้นเท่านั้นหรือเปล่าคะอันนี้ที่ฉันตั้งคำถามนะคะไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามคุณไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความคุณนะคะแต่ดิฉันสงสัยก็เลยถามว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าทำไมดูมีความสุขหัวเราะหัวไข้ เห็นใครจะฟ้องกันจะต้องเอาให้ได้เอาคนนู้นเอาคนนี้ให้ได้ ขนาดที่ว่ายินดีปรีดาว่าจะได้ขึ้นว่าความอีกครั้งหนึ่งคงจะเป็นเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีคนจ้าง ตอนนี้มีคน ต้องเรียกว่า FC จ้างหรือเปล่ามันมีการตบรางวัลกัน เพราะเคยเห็นว่ามีคนลงขันกันว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่านู่นค่านี่ให้จะลงขันกันจะหมายหัวเอาคนนั้นหมายหัวเอาคนนี้ เคยได้ยินอยู่ค่ะก็เลยแปลกใจดูคุณมีความสุขจริงๆเนาะรายได้มันอาจจะดีกว่าการให้เมียไปถ่ายทำคลิปเก็บเห็ดก็ได้มั้งแต่เมียคุณก็ยอดดีนะ 3-4 พันอยู่นะแต่ละคลิปมันก็พอน่าจะพอเลี้ยงตัวได้พอส่งค่างวดรถมั้งคะหรือยังไง หรือมันไม่พอก็เลยต้องมา หากินทางค้าความกันแบบนี้หรือเปล่านะ ต้องตั้งคำถามค่ะ
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของป้า ไม่เดี๋ยวพี่จะตามคดีให้เอง เดี๋ยวพี่จะไปดึงคดีมาทำเองก็ได้ หรือพี่จะไปตามร้อยเวร ไม่ต้องห่วง มันอีกหลายยกเอาให้หยดสยอยไปเลย ในเมื่อน้องประกาศชัดโป้งว่าอยู่ฝ่ายตรงข้าม มันก็ต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันห้ำหั่นกันสิมันถึงจะมันสะใจ ชอบไม่ใช่เหรอ ฮะมวยคาดเชือก อยากไฟก็ไฟ นักรบก็ต้องมีหอกมีดาบ ออกศึกนึกแต่รบแต่รบ เมื่อเข้าสู่สมรภูมิ มีดาบมีหอกก็ต้องทิ่มต้องแทง จัดไป ทุก อาวุธที่มี จัดให้ไปให้เต็ม จัดไปค่อนแคะแกะเกามาให้หมดว่ามีคดีความไหนบ้างที่ตำรวจเขายังไม่ได้ทำหรือยังไม่ส่งฟ้อง ยังไม่ส่งอัยการ และ ฟ้องแล้วปุ๊บพี่จะเอาสำเนาคำฟ้องส่งไปยัง ที่ที่น้องไปสอบ ว่า ฟ้องแล้วอยู่ในระหว่าง ชั้นศาล พี่จะส่งไปยังสถานที่น้องสอบ ข้าราชการครูนั่นแหละ และพี่จะไปค่อนแคะแก่เกาว่าน้องกรอกประวัติก่อนสมัครเข้าสอบครบไหม ผมมั่นใจว่าเขาต้องถามคุณว่าคุณมี คดีอาญาหรือไม่ต้องคดีหรือไม่ ถ้าน้องตอบว่าไม่เคยต้อง และ มันเป็นความเท็จ น้องโดนตัดสิทธิ์ครับ น้องจะโดนตัดสิทธิ์ทันที รออย่างเดียวรอพรบล้างมลทิน รู้จักไหมพรบล้างมลทินน่ะ เห็นไหม ทำคนอื่นเขาเดือดร้อน ภัยย่อมย้อนกลับเข้าสู่ตัว ก็เป็นประการฉะนี้แล
เมื่อวานนี้ทนายโชคยังเป็นพ่อพระอยู่เลยค่ะที่ฝากบอกผ่านทนายอุทัยมาว่าไม่คิดจะฟ้องเขาเพราะเห็นว่า YouTube คนนั้นกำลังจะ สอบครูอย่างนู้นอย่างนี้ไม่อยากตัดอนาคตท่านั้นท่านี้นะคะแต่วันนี้ปรากฏว่าสยายปีกมารซะแล้วค่ะ ทนายโชคสยายปีกมารเสียแล้ว ไม่เพียงแต่ฟ้องยัง ขู่อีกหลายอย่างอย่างนู้นอย่างนี้คุณทำผิดนั่นกี่กรรมกี่กรรมกี่กรรมอันนั้นคุณว่ากันไปตามขบวนการนะคะก็ว่ากันไปตามขบวนการแต่ดิฉันมองว่าการที่ ตอนนี้ทนายโชคออกอาการ อาฆาตขนาดที่ว่าเหมือนกับที่อาฆาตทนายสมเกียรติว่าจะไปตามทุกคดีคดีไหน ที่ยังไม่มีการฟ้องไม่ดำเนินการจะไปเร่งคดีจะไปตามทุกคดีจะไปดูแม้กระทั่งใบที่เขาไปสมัครสอบครูว่า มีการถามหรือเปล่าว่ามีประวัติอาชญากรรมมีอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าถามแล้วไปโกหกจะเอาทุกดอกเอาทุกเม็ดจะให้หมดสิทธิสอบขอโทษนะคะการฟ้องตรงเนี่ยในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยมันเป็นชั้น มันเหมือนกับการแจ้งความกับตำรวจและอัยการยังไม่ถือว่าคนคนนั้นตกเป็นจำเลยนะคะเขาถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เขาถูกกล่าวหาคุณจะบอกว่าเขาหมดสิทธิสอบครูเนี่ยดิฉันว่าไม่ใช่ดิฉันว่าทนายโชคน่าจะต้องไปดูข้อกฎหมายมาใหม่นะคะ ถ้าไต่สวนมูลฟ้องแล้วนะคะ รับเป็นคดีแล้วเป็นจำเลยใช่แต่ถามว่าหมดสิทธิ์ไหมยังไม่หมดสิทธิ์ค่ะเพราะเขา ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดศาลยังไม่ได้ตัดสินคุณไม่ต้องดูอะไร ไม่ต้องดูอะไรไกลนะคะดู ครูปรีชาสิ ดูครูปรีชาสิ ครูปรีชาก็โดนลุงจรูญฟ้องกลับแจ้งความกลับไปขนาดอัยการมีความเห็นจะสั่งฟ้องอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการร้องเรียนไปขอให้ปลดออกชั่วคราวก็ไม่มีการทำอะไรนะคะนั่นเขาเป็นครูอยู่แล้วยังไม่มีการทำอะไรอันนี้เขาแค่กำลังจะสอบครูแล้วที่ฉันจำได้ตอนที่ฉันสอบเข้ารับข้าราชการสอบรับราชการเป็นนักรังสีการแพทย์เนี่ย มันไม่ได้มีเขียนถามไว้นะคะว่าคุณมีประวัติแต่พอสอบได้แล้วต้องไปบรรจุอันนี้ค่ะเราต้องไปทำประวัติ อันนี้ใช่แต่ดิฉันไม่ทราบว่าทนายโชคไปเอามาจากไหนว่าก่อนจะสอบเขาต้องถามก่อนเคยติดคุกไหมเคยอะไรไหม คงไม่ต้องไปสอบทุกคนอย่างนั้นมั้งคะเอาไว้ใครสอบได้แล้วจะเรียกบรรจุเมื่อไหร่ก็ค่อยไปดู ว่าคนนี้มีประวัติมีอะไรไหม นี่แหละค่ะ ตอนนี้ดิฉันมองว่าทนายโชคดูเหมือนจะเก็บทรงไม่อยู่อีกรอบนึงแล้วนะคะคือมีอาการจองเวรขนาดหนักดิฉันไม่รู้ว่าทนายอุทัยเอาคอมเมนต์อะไรของ FC ไปให้ดูถึงได้ปั่นจนทนายโชคสยายปีกมารถึงขนาดนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจะฟ้องดิฉันด้วยหรือเปล่าที่ฉันใช้คำว่าสยายปีกมารเพราะมันเห็นอาการอย่างนั้นจริงๆทนายโชคจะต้องทุกครั้งจะต้องเอาทุกดอกเอาทุกนั่นเอาทุกเม็ด อย่างคดีของที่อีเถิกไปแจ้งความน้องคนนี้ไว้เนี่ยดิฉันมองว่า ถ้าเอาตรงจุดที่มีการ ไปช่องที่ช่องมุนีและมีการไปเปิดดู กับมุนีนะคะหลังบ้านมุนีเปิดดูข้อมูลช่องมุนีว่าใครเป็นคนรายงาน ตรงนั้นและอีเถิกไปแจ้ง PDPA ว่าเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลคนที่จะแจ้งได้น่าจะเป็นมุนีนะคะเพราะว่าเขาเข้าถึงข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของมุนีไม่ได้เข้าถึงข้อมูลถึงช่องคุณดังนั้นแหละดิฉันว่าตั้งแต่ตอนแรกดิฉันท้วงไปแล้วว่า ถ้าแจ้งความมันนี้ไม่เข้านะคะมันไม่เข้าเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณเพียงแต่เขาเข้าไปดูหลังบ้านเพื่อที่จะดูว่า ใครเป็นคนแจ้งปิดช่องมุนี ก็เห็นว่าเป็นชื่อช่องของอีเถิกขึ้นมาก็เท่านั้นเองดิฉันมองว่ามันไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายตรงไหนมันก็เป็นข้อเท็จจริงเพราะคุณเองคุณก็บอกเองว่าพวกคุณเป็นคนทำคุณเป็นคนแจ้งปิดช่องมุนีเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเลยในการไปดูหลังบ้านมุนีแล้วก็เห็นว่าช่องของอีเถิกเนี่ยไปปิดช่องมุนี มันถึงไม่เข้ามันถึงเงียบไปไงคะดิฉันเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่เข้าหรอกมันมีอันนึงที่เข้าอยู่แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีคนไอ้คนที่ทำฟ้องให้ก็โง่เนาะกลับตรงนี้ไม่ออกแต่ดิฉันไม่บอกหรอกว่าอันไหนที่เข้า <laughs> ตอนที่บอกว่าไปแจ้งความน้องคนนี้ดิฉันก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่ามันจะเอาอะไรไปแจ้งความพอรู้ว่าเอาตรงนี้ไปแจ้งความดิฉันก็นั่งขำกลิ้งโอ้โห นักกฎหมายคนไหนเป็นคนไปทำให้วะไม่งี่เง่าจิ๊บอายเลยงี่เง่าอิบอายลองไปถามนงกับนบดูค่ะว่า เป็นคนไปทำให้หรือเปล่าทำไมมองไม่ออกว่าควรจะแจ้งอะไรยังไง <laughs> แต่นี่แหละค่ะดิฉัน ฝากบอกนิดนึงว่าเมื่อวานนี้คุณยังเป็นพ่อพระยังดูดีอยู่เลยว่าเป็นห่วงอนาคตเขาเนาะแค่นี้เองตอนนี้คุณจะเอาเขาทุกดอกถึงขนาดที่ว่าจะเอาพอ ศาลยังไม่ทันประทับรับฟ้องแค่รับคำฟ้องเอาไว้รอไต่สวนคุณคิดว่าคุณจะเอาไปกลั่นแกล้งเขาโดยการที่ว่าทำให้เขาหมดสิทธิ์สอบเหรอคะมันไม่ใช่นะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าเขากระทำความผิดจริงนะคะเขายังไม่ได้เป็นจำเลยด้วยซ้ำในชั้นไต่สวนนี่ยังไม่ได้เป็นจำเลยต้องให้ศาลประทับรับฟ้องก่อนถึงจะเป็นจำเลยแล้วถึงเป็นจำเลยในคดีบางคดีอย่างเงี้ยจะไปตัดสิทธิ์เขาไม่ได้หรอกค่ะดิฉันว่าทนายโชคพูดโอเวอร์ซักคลายเกินไปนิดหรือเปล่าทำให้คนเชื่อว่าโอ้โหตอนนี้คุณเนี่ยเอาทุกดอกคุณนี่เก่งมากคุณคิดจะฟ้องใครคุณฟ้องได้คุณจับได้ทุกจุดจริงๆแล้วในสิ่งที่ทนายโชคพูดมามีหลายอย่างที่มัน อะไรล่ะมันไม่มีแขนไม่มีคอมันไม่มีที่มาที่ไปมันเป็นอะไรที่เหมือนกับจะมโนเอาไปเองว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เหมือนกับที่ทนายโชคคิดว่าทนายสมเกียรติเป็น กุนซือเป็นทนายโจทก์ร่วมของแม่น้องซึ่งไม่ใช่ทนายโชคไม่มีข้อมูลตรงนี้โดยแท้จริงแล้วก็เอามานั่งพูดให้คนเข้าใจผิดเพี้ยนผิดไปตรงนี้ดิฉันว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในฐานะทนายควรจะให้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านั้นนะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ ปีกมารเนี่ยซ่อนๆไว้บ้างก็ดีค่ะปีกมารขยายออกมาแล้วเราเห็นขี้เถ้อเนี่ยบางทีมันก็น่าเกลียดนะคะ